สวัสดีครับ ร้ายสาระนะครับ สาระน้อยๆ โมเยอะๆนะครับผม ก็ วันนี้นะฮะชมนะฮะพระที่เรา เห็นบ่อย นะครับไปเดินสนามก็เห็นบ่อยนะฮะ อยู่ในสื่อก็เห็นบ่อยลมแรงหน่อยนะฮะวันนี้พายุนางิใช่ไหมเข้า นะฮะ แบบเจดีย์อย่างนี้นะฮะด้านหน้าก็เป็นพระสมเด็จนั่นแหละเล็บดำหน่อยนะ <laughs> นะครับข้างหน้าก็เป็นพระสมเด็จอย่างนี้นะครับเหมือนจะเคลือบอะไรไว้เนาะนะครับด้านหลังก็เป็นตรา เจดีย์อย่างนี้นะครับแบบเนี้ย ก็จะเรียกว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะปี2509นะครับหรือนะครับถ้าเป็นเจดีย์ในรูปแบบต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะก็จะมีหลายรุ่นหลายวาระ09บ้าง17บ้าง31บ้าง นะปีอะไรบ้างทำขึ้นมาย้อนยุคหลายวาระนะครับก็ เราก็เลือกเอาเราชอบวาระไหนนะอันนี้ดูแล้วนะครับเจดีก็ออกไปทาง09นะฮะออกไปทางเจดี สมเด็จ09นะครับก็ บางขุนพรหม09ก็เขาบอกก็หลักๆก็ยี่ห้อนั่นแหละยี่ห้อบางขุนพรหมนะฮะ ชื่อเสียงก็บอกอยู่แล้วว่าคนก็อยากครอบครองนะแต่ว่า จะสร้างปี09เนี่ย นะครับก็มวลสารดีมวลสารเยอะพูดง่ายๆเพราะว่ามีการเปิดกู พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยวัดบางขุนพรหมเนี่ยปี2500นะครับแล้วก็มีพระชำรุดแตกหักอะไรผงเก่าอะไรเยอะ นะครับก็เลยนำมาสร้างปี09นะครับก็มีมวลสารเยอะนะครับ แต่จำนวนการจัดสร้างก็เยอะเหมือนกันนะครับ84,000 สร้าง2แบบหรือเปล่าจำไม่ผิดนะมัน100,000 เท่าไหร่168,000หรือยังไงอ่ะเป็นแสนองค์อ่ะ เพราะว่า80,000 80,000บวก80,000เป็น160,000ใช่ไหม4,000บวก4,000เป็น8,000 168,000 องค์ใช่ไหมถ้า84,000บรรจุกุกับ แจกกับบูชา ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบูชาองค์ละ1 บาทองค์ละ10 บาทชุดละ100อะไรเงี้ยเขามีประวัติอยู่ นะครับส่วนการปลุกเสกก็ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมหลวงพ่อเต๋วัดสามงามหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ นะครับแล้วก็ พระสมุอำพลวัดประสาทปุญญาวาสแล้วก็หลายๆคณาจารย์นะครับผมก็ประมาณนั้นในการปลุกเสกนะครับเป็นหนึ่งในพระที่มวลสารเขาบอกว่ามวลสารบางขุนพรหมเยอะดังนั้นเนี่ยพุทธคุณเนี่ยก็จะ ออกไปเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมนั่นแหละคนเขามีความเชื่อว่าอย่างนั้นก็เลยได้รับความนิยมเมื่อได้รับความนิยมแต่ก่อนก็ไม่ได้รับความนิยมหรอก นะครับแต่พอได้รับความนิยมราคาแพงมาปุ๊บก็ของเก๊ก็ระบาดเยอะเลยดูยากมากด้วยแต่คนดูเป็นเขาก็ดูเป็นนั่นแหละแต่ผมดูไม่เป็นหรอกนะครับดูไม่เป็นไงถึงได้เช่าองค์นี้มา <laughs> องค์นี้ไม่แท้นะฮะเป็นงานเก๊อนุบาลนะฮะงานเรียกงานเก๊ห่าง เอา แป๊บหนึ่ง เขาเรียกว่างานเก๊ห่างนะเก๊ห่างเก๊อนุบาลเลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผงนะครับเรื่องรอยตัด รอยตัดบ้างพิมพ์บ้างพิมพ์ก็ตื้นไปหน่อย นะครับกดพิมพ์ไม่ลึกกดพิมพ์ไม่สวย นะครับแต่ตราด้านหลังก็มีความคล้ายคลึงนะครับตาด้านหลังมีความคล้ายคลึง แล้วก็ แต่พื้นด้านหลัง ก็ทำให้ไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะครับมีการเคลือบสีเคลือบอะไรให้มันดูแบบ เป็นสีขาวอมเหลืองอ่ะ นะฮะเพราะว่าเขาจะนิยมนะบางขุนพรหมมันจะมีแบบโซนเนื้อสีขาว นะครับกับโซนเนื้อสีเหลืองหรือขาวอมเหลืองนั่นแหละนะถ้าเป็นเนื้อขาวอมเหลืองหรือสีออกเหลืองๆอ่ะนะคนจะนิยมแบบอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ถ้าเป็นสีขาวก็ เขาเรียกอะไรมันตัดสินใจยากแล้วก็คนจะนิยมน้อยอะไรประมาณนี้เวลาเขาซื้อขายหรือเช่าหากันเปลี่ยนมือกันเขาก็จะนิยมโซนที่ออกเป็นสี เหลืองๆอมเหลืองอ่ะประมาณนั้นนะครับส่วนตราเจดีก็จะมีประทับตาบ้าง ไม่ประทับตาก็มีนะครับแต่ให้สังเกตว่าพวกรอยตะเข็บรอยปูไต่เขาเรียกรอยปูไต่แล้วก็ เม็ดก้อนมวลสารแล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่สังเกตว่ามันจะเป็นหลังลายผ้านะเขาบอกว่าบางคนบอกว่ามีการกดพิมพ์กดพิมพ์แล้วก็ปาดเนื้อยังไม่แห้งแล้วก็ ไปตากบนผ้าอะไรเงี้ยไปตากบนผ้าทำให้แกะออกมาแล้วก็จะมีเห็นลายผ้าแบบลางๆอยู่อะไรประมาณนั้นนะตามที่เขา ได้ <laughs> ตามเซียนเขาที่เขาแบบให้ดูนะผมก็ดูคร่าวๆผมก็ไม่ได้ชำนาญหรอก นะครับแล้วก็จุดไข่ปลาต่างๆตามพิมพ์มีหลายพิมพ์นะพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานพิมพ์เส้นได้พิมพ์จันลอยพิมพ์สายญาติอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายพิมพ์อยู่พิมพ์คะแนนก็มีด้วยนะครับ 84,000 องค์นะครับก็ถ้าเจอแบบนี้โอ้ลมแรงมากเลย ถ้าเจอแบบนี้ก็ ไม่แท้ตาเปล่าเลยไม่ต้องส่องอะไรหรอกนะครับแต่ถ้าจะเป็นเจอแท้ที่เราต้องส่องไม่ใช่เจอแบบที่เราก้ำกึ่งที่เราต้องส่องแล้วก็พอมีให้ส่องบ้างแต่พิจารณาก็ยากหน่อย นะฮะนี่ ปั๊บ แกะดีไหมเนี่ย หลุดมือแตกแล้วซวย <laughs> กลัวจะหลุดมือแตกเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ นะครับ โอเคนะอันดับแรกก็เทียบพิมพ์ก่อนเก๊เหมือนเก๊ไม่เหมือนยังไงนะฮะ โซนสีขาว กับโซนสีเหลือง ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะ รอยตัดข้าง รอยตัดข้างโอ้มีความใกล้เคียงกันตัวนี้ รอยตัดข้างนะครับอันนี้ก็รอย JD เหมือนกันแต่เลือนๆหน่อย มีรอย JD เหมือนกัน นะครับแต่ เลื่อนๆหน่อยเลื่อนๆหน่อยนะครับนี่ธรรมชาติการกดพิมพ์รอยปริ รอยปริเห็นไหมรอยปริ ตามเรียกตามด้านหลังนะอ่ะดูชมองค์นี้หน่อย นะครับพิมพ์ใหญ่ เกตทะลุซุ้มนะครับแต่ไม่รู้ว่า A B C ไม่รู้ว่าแยกกันยังไงไม่รู้เหมือนกันอ่ะนะครับก็ ซุ้มคำว่าทะลุซุ้มก็นี่เห็นไหมฮะทะลุซุ้ม นะครับแล้วก็จุดไข่ปลาที่เราเขาต้องดูนะครับมันก็จะมีจุดไข่ปลาตรงซุ้มตรงนี้นี่เห็นไหม จุดไข่ปลานี่เห็นไหมนี่ซุ้มตรงนี้จึ๊กหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจุดไข่ปลานะมันจะเป็นตำหนิที่เขาใช้ดูนั่นแหละ นะครับหนึ่งก็คือตรงมุมซุ้มรัศมีตรงนี้ซุ้มระฆังที่เขาเรียกกันเห็นไหมฮะ สองก็นี่ตรงนี้ เขาเรียกไข่ปลากี่จุดไม่เข้าใจเหมือนกันนะแล้วก็ตรงไหนอีกอะตรงจักรแล้นี่เห็นไหม เนี่ยกันนะนี่ มันจะเลือนๆหน่อยเพราะว่าบางองค์ก็ชัดบ้างบางองค์ก็ไม่ชัดบ้างนะฮะติดเยอะติดน้อยก็แล้วแต่นี่เห็นไหมนี่ จุดไข่ปลาตรงนี้แล้วก็จุดไข่ปลาตรงนี้เห็นไหมนี่ ตรงฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับตรงไหนอีกอะ แล้วก็ตรงไหนนะเขาบอกให้ดูมันจะมี ตรงใต้ฐานตรงไหนนะ ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะมันจะมีแถวแถวตรงฐานอ่ะเนี่ยมันจะมีจุดไข่ปลาหรือจุดสังเกตอะไรอยู่นี่แหละอยู่แถวแถวฐานนี่แหละเห็นไหม อยู่แถวแถวนี้แหละเนี่ยนี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวแข่งก็โอ้ยหลุดมือแตกซะเนาะ <laughs> หลุดมือแตกก็สวยเลยนะฮะนี่ ปั๊บ มันจะมีเป็นนูนๆอยู่เห็นไหม นี่ ตรงใต้ฐานตรงเนี้ยเนี่ย จึ๊กเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีจุดไข่ปลาเลือนๆอยู่เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงบริเวณเนี้ย เนี่ย เขาเรียกจุดไข่ปลา อะไรของเขาไม่รู้นะฮะจุดไข่ปลา5จุดอะไรของเขาไม่รู้นี่เห็นไหมจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ นี่จุดตรงนี้ งูเลื้อยมาจากไหนอีกอะ งูเลื้อยมา อย่าเลื้อยมาแล้วเจอปลัดขิกหลวงปู่เมฆนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจุดไข่ปลา เห็นไหมฮะ ส่วนสวดทรงองค์เอวนะครับ ชัดไหม ชัดไหมหรือเราต้องย้ายมุมกล้องเดี๋ยวย้ายก่อนนะ ต่อไหมโอเคมานะครับย้ายแล้วนะครับแสงดีขึ้นเนาะเห็นไหมฮะ จะมีจุดไข่ปลาให้เราสังเกตตรงที่ต่างๆเนี่ยนี่เห็นไหมนี่ ตรงไหนบ้างเนี่ยมันจะมีจุดไข่เขาเรียกมันจะมีจุดไข่ปลาให้เราได้สังเกตอยู่เอ๊ะกล้องไม่ดีหน่อยนะ เอ้านี่เห็นไหมนี่ แล้วก็นี่ ไม่รู้กี่จุดไม่รู้จำไม่ได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นนูนๆอยู่เนี่ยตรงใต้ขอบเนี่ยเห็นไหม ตรงใต้ขอบเนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็เรียกว่าเนื้อโซนขาว จักระแลด้วยเห็นไหมนี่จักระแล นี่ระหว่างแขนเห็นไหมตรงซอกแขนนะพูดง่ายๆซอกแขนเห็นไหมไข่ปลาอีก2จุด นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเขาบอกให้ดูตรงนี้ด้วยเนี่ยตรงฐานเนี่ยเห็นไหมถ้าเราแคงอย่างเงี้ยจะเห็นเป็นนูนๆขึ้นอยู่เห็นไหมเนี่ย นะครับส่วน อีกนึงคือมวลสารเก่านะครับด้านหลังนะครับบางองค์ก็จะมีมวลสารเก่าบ้างมันก็จะเห็นเป็นก้อนๆอยู่แต่ว่าบางองค์มันก็ไม่มี คือมันก็ไม่มีมันก็ไม่ติดมาบางองค์มันก็มีอะไรเอ้าเดี๋ยวมันปิว บางองค์มันก็มีบางองค์มันก็ไม่มีแต่คนมากเขาว่าถ้ามีมันก็จะขายได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ ลักษณะนี่เห็นไหมนะเนี่ยก้อนมวลสารอย่างเงี้ยเนี่ยก้อนมวลสาร ไอ้บางขุนพรหมเก่าอ่ะเห็นไหมเนี่ยเป็นรูเป็นรูรูหนอนด้นเนี่ย เห็นไหมเนี่ยก้อนมวลสารเก่าเนี่ย เห็นไหม นะครับนี่ ก้อนมวลสารของบางขุนพรหมเก่านะครับถ้าเราส่องดูอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแดงแดงดำดำแดงแดงอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับนี่ เฮ้ส่องนี่โอ้กล้องผมไม่ดีนะดูอดทนอดทนหน่อย เห็นไหมฮะ นะครับนี่จะเห็นก้อนมวลสารของบางขุนพรหมที่เขาผสมอยู่อะนะครับถ้าเป็นตามเนื้อที่ตามรอยตัดนะ อันนี้เราจะเห็นตามรอยตัดเดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้มีไหมเนี่ย ดูก่อน เนื้อเนี่ยเนื้อก็จะไม่ได้กระด้างนะฮะเนื้อก็จะมีความหนึบอยู่พอประมาณนะครับเนี่ย แก่ปูนหน่อยแก่ปูนหน่อยหรือเปล่าผมเรียกถูกหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมฮะแดงๆจุดแดงๆเนี่ย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวก่อนนะว่าที่มันปีก่อนเห็นไหมเนี่ย นะเห็นไหมอันนี้คือก้อนเนี่ยตรงเนี้ยตรงนิ้วชี้ผมชี้เนี่ยเผอิญผมไม่ได้มีอุปกรณ์นะเนี่ยเขาเรียกว่าก้อนมวลสารเขาเรียกมวลสารที่เขามาบดมาตำนั่นแหละนะครับมาผสมใส่สมเด็จบางขุนพรหมอ่ะ นะฮะแล้วก็เวลาส่องมันก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนบางขุนพรหมเนี่ย นะครับ ติดอยู่ด้วยนะครับตรงไหนอีกนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหม จะมีชิ้นส่วน สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยติดอยู่ด้วย ผสมอยู่ด้วยนะครับผม นี่ถ้าส่องลงไปในเนื้อนะฮะนี่ นะครับก็จะมีชิ้นส่วนของบางขุนพรหมเนี่ยนะฮะติดอยู่ด้วย นะครับนี่รอยตัดข้างเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะก็จะมีชิ้นส่วน หรือส่วนผสมนั่นแหละของบางขุนพรหมของสมเด็จบางขุนพรหมนั่นแหละนะครับมีผสมด้วยเห็นไหมครับเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ย นะฮะเป็นก้อนเป็นก้อนนะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเนี่ย ก็จะติดอยู่ด้วยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นลายผ้า ด้านหลังก็จะเป็นลายผ้าคล้ายๆว่าไปตากบนผ้าปาดแล้วใช่ไหมปาดแล้วก็ไปตากบนผ้ามันจะมีรอยปาดอยู่ นะครับมีรอยปาดอยู่แล้วก็ ชัดไหมมันต้องลงกล้องไหมเนี่ยเข้าใจนี่รอยปาดฟืด ไม่รู้ว่าปาดอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ <laughs> หรือมันเก๊ฝีมือจริงๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ เห็นไหมฮะรอยปิ้นอะไรก็ยังมีขอบก็ยังมีปิ้นปิ้นอยู่เลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ขอบนี่เอ๊ะขอบก็ยังปิ้นอยู่นะนี่เห็นไหมขอบก็ยังมีเนื้อ ปิ้นเนื้ออะไรอยู่นะเนี่ยเห็นไหมขอบเห็นขอบไหมเนี่ย นะฮะนี่ ขอบนะฮะนี่ ก็จะเป็นรอยปาดแล้วก็ เป็นรอยผ้าด้วยนะครับส่วนอันนี้ก็จะมีรอยเจดีอยู่นะครับนี่รอยปั๊มยางเจดีอยู่เห็นไหมฮะนี่ เป็นสีน้ำเงินฟ้าๆเนี่ยเห็นไหม เอ๊ะมัน ต้องฉายไปยังไงต้อง นี่เห็นไหมฮะเห็นเป็นลางๆอยู่ฟึบฟึบมันจะขึ้นไปอย่างนี้ฟึบอย่างนี้ นะครับ เห็นไหมก้อนมวลสาร เห็นไหมฮะนี่ ก้อนผงเก่าก็เรียกผงเก่าของบางขุนพรหมเห็นไหมเป็นก้อนเป็นเม็ดก็ยังมีอยู่ให้เห็นอยู่นะครับยังมีเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ นะครับส่วนตำหนิไข่ปลาก็นั่นแหละเนี่ยก็ต้องไปไล่ดูนะฮะนี่ตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้างนี่เห็นไหมตรงนี้บ้างตรงซอกแขนตรงฝั่งนี้บ้างนี้บ้างแล้วก็ตรงฐานมันจะเป็นนูนๆอยู่ นี่จะเป็นนูนๆอยู่ อาจจะนูนมากนูนน้อยติดเยอะติดมากก็แล้วแต่ ช่วงน้ำหนักการกดพิมพ์ ช่วงน้ำหนักการกดพิมพ์หรือเป็นช่วงที่น้ำหนักมือ นะฮะประมาณนั้นเนาะนะครับอันนี้ก็บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มแต่ไม่รู้ว่าพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C ผมก็แยกไม่ถูกหรอก นะครับ <laughs> องค์นี้คือไปลงประมูลในถ้าองค์นี้ถ้าคนไปค้นใน Google น่ะก็จะเห็นองค์นี้นะผมเอาลงประมูลใน G ในเว็บ G นะฮะก็เห็นเขาเคาะกันอยู่แต่ว่า เขาเคาะยังไม่ถึงราคาขั้นต่ำที่ตั้งไว้ก็เลยไม่ได้ ออกไม่ได้ปล่อยไป นะครับเขาเคาะแค่11,000 11,000 12,000นะผมอยากได้สัก 20,000อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยยังอยู่ที่ผมอยู่แต่ปกตินะใครดูเก๊บ้างมันก็มีคนดูเก๊บ้างดูแท้บ้างแต่ว่าลงประมูลหลายองค์นะองค์เนี้ยเป็นหนึ่งองค์ ที่ลงประมูลแล้วก็มีคนเคาะนะมีคนเคาะนะ มีคนเคาะแต่ว่า ผมยังไม่ได้ถึงราคาที่เราตั้งประมูลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ปล่อยไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะฮะส่วนอันนี้ เห็นไหมฮะก็จะมีความแตกต่างกันในด้านเนื้อหานะครับเนื้อหานะครับมวลสารพิมพ์ทรงอาจจะเห็นไหมฮะอาจจะแกะมานะพิมพ์คือสมเด็จมันปลอมกันได้แบบพิมพ์มันก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะแต่จะมีรายละเอียดในการดูอยู่นะครับเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะตรงไข่ปลาตรงซอกแขนเขาก็ทำมานะแต่ว่ามันทำมาได้ไม่เหมือนไง นี่เห็นไหมฮะนี่ซอกแขนเห็นไหมเนี่ยนะเห็นไหม เอาเม็ดอะไรไปไว้ตรงซอกแขนเนี่ยแต่ทำมามันก็ไม่ได้เหมือนไงเห็นไหมฮะ ทำมาก็ไม่ได้เหมือนนะนี่เห็นไหมฮะนี่ อันนี้เป็นเกจที่พาดซุ้มขึ้นมามันไม่ทะลุแบบที่อันนั้นนะฮะนี่ เห็นไหมฮะนี่ ตรงซอกแขนเห็นไหมจะต่างกันอยู่นะนั่น อ่ะซอกแขนก็จะต่างกันอยู่นะครับแล้วก็ฟอร์มเนื้อฟอร์มพระก็ มีความแตกต่างกันอยู่นะครับอ้าวสรุปก็ องค์นี้อาจจะเก๊มาก่อน <laughs> องค์นี้อาจจะเก๊มาทีหลัง เก๊อนุบาลนะฮะ ก็แล้วแต่มุมมองนะครับใครจะมองยังไงกันบ้างเอาคอมเมนต์หน่อยผมก็ทำคลิปขึ้นมาให้ดูความแตกต่างระหว่างของเก๊นะครับเก๊ อนุบาลกับเก๊ปริญญา อันนี้อาจจะเป็นเก๊ปริญญาหรือใครมองแท้บ้างเอาคอมเมนต์หน่อยองค์สีขาวนะส่วนองค์สีเหลืองก็เป็นเก๊อนุบาลนะครับสามารถที่จะ เจอได้ทั่วไปนะครับราคาหลักสิบ ราคาหลักสิบยังไม่ถึงหลักร้อยหรอกแต่ถ้าวางหน้าแผงตึงๆหน่อยก็100 200พอได้ขายว่าไม่ได้ถูกเกินไปถ้าในกองก็10 บาท20 บาท30 บาทนะครับอันนี้เก๊อนุบาลนะครับอันนี้อาจจะเป็นเก๊ปริญญาแต่ว่าผมก็ได้ไล่ตำหนิ ให้ดูตำหนิดูอะไรต่างๆแล้ว นะครับใครคิดว่ายังไงก็เนาะผมก็อธิบายไปอย่างนี้นะครับเนี่ยจุดไข่ปลาอะไรมีครบนะเนี่ยนะฮะแล้วก็เม็ดมวลสารเก่าของบางขุนพรหมของบางขุนพรหมและระฆังบางขุนพรหมเนี่ย ก็มีแซมอยู่ในเนื้ออยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมยังมีอยู่ในเนื้ออยู่เห็นไหมเนี่ยเม็ดเหลืองๆเนี่ยแดงๆเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยังมีอยู่ นะครับก็ถือว่าเป็นการทำที่ได้ใกล้เคียงเกือบ 100% นะครับหรือไม่ก็แท้ไปเลยใครดูเก๊บ้าง นะก็ไม่เป็นไร คนเราก็มีสิทธิ์ที่จะดูเก๊ดูแท้กันได้เพราะว่า <laughs> คนดูแท้เขาก็เช่าคนดูไม่แท้เขาก็ไม่เช่ามันก็แค่นั้นเองแหละพระเครื่องนะฮะ นะครับกรรมการก็เถียงกันตายหาเหมือนกัน <laughs> เอาเข้างานประกวดกรรมการก็เถียงกันตายหาทุกโต๊ะเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็เนาะเอาที่เราสบายใจนะแต่ว่าในเลือก ในแบบที่เราจะไปเลือกเช่าในพระประเภท พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยนะแล้วก็ไปดูความ เหมือนแล้วกันนะฮะหาตังเข้าบ้าน นะฮะอย่าคิดมากถ้าเราจะขายพระซื้อขายพระเนี่ยหาตังเข้าบ้านก็ไปดูแบบว่าถ้าเราอยากได้เก๊เราก็ต้องเก๊ให้มันเหมือนที่สุดสมมติว่าสององค์เนี้ย เก๊เหมือนกันใช่ไหมเป็นพระเก๊เหมือนกันเนี่ยนะถ้าจะเลือกซื้อคุณจะเลือกซื้อองค์ไหน นะฮะ ถ้าเป็นพระเก๊เหมือนกันเนี่ย ถ้าคุณเลือกซื้อคุณจะซื้อองค์ไหนระหว่างองค์นี้กับองค์นี้ใช่ไหมฮะคำตอบก็คือนะคนก็จะต้องเลือกซื้อองค์นี้อยู่แล้วนะครับเนื่องด้วยพิมพ์ ตำหนิ นะครับหรือฟอร์มพระนะฮะฟอร์มพระมันดูดีกว่าองค์นี้นะฮะถึงจะมีตาเจดีอะไรก็ช่างอาจจะดูครบสมบูรณ์แต่ว่าฟอร์มพระเนี่ยเห็นไหมฮะฟอร์มเขาเรียกฟอร์มพระนะเห็นไหมองค์ขาวจะสวยกว่า เห็นไหม องค์ขาวจะสวยกว่า ฟอร์มพระเนี่ยนะฮะถ้าสององค์เนี่ยเก๊ทั้งคู่เนี่ยคนก็จะ เลือกซื้อองค์สีขาวดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะพูดง่ายๆถ้าจะเล่นพระเก๊ <laughs> เอาแบบตรงๆเนาะถ้าจะเล่นพระเก๊ก็ต้องเลือกฟอร์มพระที่ดูมีความใกล้เคียงแล้วก็อย่าเช่าแพงนะครับอย่าซื้อแพงนะครับอย่าซื้อแพงนะครับผมแต่ถ้าแท้ นะถ้าองค์นี้แท้ก็ไม่เป็นไรก็เราก็แขวนนั่นแหละถ้าเรามั่นใจว่าแท้เราก็แขวนแต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าแท้แล้วก็เอาเข้ากรอบ <laughs> เอาเข้ากรอบไว้เชยชมนี่จะเอาเข้ากรอบให้ดูว่าเข้ากรอบมาแล้วดูดีขนาดไหน นะฮะผม คิดจริงเพื่อนพี่นี่แหละเพื่อนพี่ ที่อยู่ในวงการนะฮะเพื่อนพี่ หรือคนที่อยู่ตลาดพระอยู่เขาเรียกอะไรอยู่นัดอยู่อะไรที่รู้จักกันเขาก็พยายามตื้ออยู่นะ เขาก็ตื้อองค์นี้ผมเหมือนกันนะแต่ว่าเนื่องด้วยว่ามันเป็นตลาดบ้านนอกนะฮะตลาดบ้านนอก เขาก็สตุ้งสตางค์เขาก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็มีการตื้อองค์นี้ผมอยู่เหมือนกันนะ จับแล้วก็จับอีกจับแล้วก็อยากให้มันหลุดไงเขาก็อยากให้มันหลุด นะฮะอยากให้ซื้อผม300 500วันนั้นตกลงกัน700-800นี่มั้งแต่ว่าผมว่าพระองค์เนี้ยผมลงประมูลในเว็บนะมีการเคาะประมูลนะเคาะกันเป็นหมื่นเลยนะไม่ได้ว่าอะไรนะไปดูในเว็บก็ได้นะฮะนี่ถ้าเราไม่กล้าแขวนเราก็ใส่กรอบไว้ชมก็ได้เห็นไหมฟ้าบพอใส่กรอบเข้ามาเป็นไง สวยขึ้นไหมนี่อย่างนี้เลยนะอันนี้ไม่แขวนนะอันนี้ผมไม่แขวน <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เนาะดูอะไรดูครบถ้วนตำหนิไข่ปงไข่ปลาเนื้อหามวลสาร ดูครบถ้วนนะฮะเกือบ 100% แต่ว่าไม่กล้าแขวนเอาคิดว่ายังไงผมก็ไม่กล้าแขวนเนาะ นะครับผมก็ดูไม่ขาดไงใครดูแล้วมีความรู้สึกมีความคิดอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์ นะครับส่วนอันนี้ก็ ไม่บอกก็คงจะรู้ว่าเป็นของเก๊ใครมีแบบนี้อยู่บนบ้านนะฮะก็ลองดูถ้าเป็นแบบองค์สีเหลืองเนี่ยเนื้อหาอย่างนี้นะฮะเป็นกระดงกระด้างพิมพ์บีดบีดเบี้ยวเบี้ยวเกิดจากการถอดพิมพ์นะเนี่ย บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวบี้บี้ตื้นตื้นอย่างเงี้ยนะฮะเคลือบเคลือบสแลกไว้นะฮะเคลือบเคลือบไว้คล้ายๆว่าเจ้าของเดิมเขาหวง เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ เขาเรียกนะเขาหวงเขาแขวนไม่อยากให้มันแตกอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะทำเล่นฟอร์มเป็นอย่างนั้นอ่ะ นะฮะอันเนี้ยเก๊นะฮะเก๊อนุบาลส่วนอันนี้ก็ เนาะนานาจิตตังนะฮะใครดูยังไงก็ แล้วแต่จะพิจารณาเนาะส่วนผมก็เอาไว้นี่แหละใส่กรอบไว้เอาไว้ดู <laughs> ถ้าเจอองค์แบบนี้อีกในกองนี่ เนี่ยซื้อไม่อั้นเหมือนกันนะผมเนี่ย <laughs> องค์ละ100นะ ไม่ใช่ไปซื้อไม่อั้นองค์ละหมื่นนะไม่ใช่นะถ้าไปเจอเขี่ยกอง3องค์100หรือแบบ3องค์100 2องค์100 1องค์100อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ซื้อไม่อั้นเหมือนกันถ้าเจอฟอร์มแบบนี้นะ ถ้าหลักร้อยฟอร์มแบบนี้มันก็ซื้อไม่อั้นเหมือนกันแหละนะครับผมแต่ถ้าฟอร์มแบบนี้ก็ ไม่เอานะฮะเอ้า โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะชมแบบโมโมกันไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับส่วนราคานะครับถ้าแท้นะครับถ้าแท้เนี่ยนะครับถ้าแท้แล้วแต่พิมพ์นะแต่พิมพ์ที่เขานิยมก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เกรดทะลุซุ้ม A มันจะมีเกรดทะลุซุ้ม A เกรดทะลุซุ้ม B เกรดทะลุซุ้ม C ทะลุซุ้ม C นะเขาบอกว่าถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เกรดทะลุซุ้มนะฮะก็ราคาก็หลายหมื่น สวยๆ ก็ว่ากันเกือบ 200,000 นะครับสวยๆก็ว่ากันเป็นหลักแสนนู่นแหละนะ ก็แล้วแต่ฝีมือขายแล้วแต่มือขายแล้วแต่หน้าเสือใครแข็งไม่แข็งประมาณนั้นนะครับส่วนชาวบ้านซื้อขายกันก็ 200-300 <laughs> นะฮะก็ส่วนราคาก็จะประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าราคาสูงอยู่นะฮะแต่ของแท้ก็ทุกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยดูยากหน่อยนะ ดูยากหน่อย นะครับโอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ